จาเมล เฮอร์ริง คืนสังเวียน ในเดือนพฤศจิกายนนี้ อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นจูเนียร์ไลท์เวท จาเมล เฮอร์ริง จะคืนสังเวียนในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ ที่อีดิสันบอลรูม เมืองนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา สำหรับในเวลานี้ยังไม่มีการประกาศชื่อของคู่ชกออกมาอย่างเป็นทางการ แต่เขาจะขึ้นชกที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ และเคิร์ส สโกบี้ และทางมิคาเคฟ คือคนที่มีโอกาสจะเป็นคู่ชกของเขา สำหรับทางเจอเมล เฮอร์ริงนั้น เขาแพ้มาแล้วสองไฟต์ติดต่อกัน เริ่มมาจากเดือนตุลาคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาแพ้ให้กับซาเคอร์สตีเวนสัน และเสียแชมป์โลกไป และในเวลาต่อมาเมื่อปีที่แล้ว เขาก็ขึ้นชกเปิดตัวในรุ่นไลท์เวท กับทางไจเม่ออติส แต่ก็แพ้คะแนนไป ไฟต์นี้จึงสำคัญกับเขามาก แม้ว่าจะไม่มีแชมป์โลกเป็นเดิมพันก็ตามนั่นเอง